ทุกคนเห็นอะไรตรงหน้าผมไหมครับ ตรงหน้าผมเนี่ยมีประตูลับซ่อนอยู่นะครับ ซึ่งทุกคนอาจจะยังไม่เห็นนะครับ เพราะว่ามันลับจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันลับยังไงเนาะ ลุย โอ้ ว้าว โอ้โห มีขุมทรัพย์ซ่อนอยู่นะฮะ ก็สวัสดีด้วยนะครับ อยู่ผม BK1 นะครับ วันนี้ผมก็มี addon ประตูลับมาแนะนำให้คุณผู้ชมนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับ แบบแนวเอาไว้แกล้งเพื่อน หรือเอาไว้ทำแบบแนวบ้านลับนะครับ วันนี้ผมก็มี addon เจ๋งๆมาแนะนำให้คุณผู้ชมดูนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นซ่อนประตูไว้ที่ต้นไม้นะครับ คุณก็สามารถทำได้นะครับผม นี่เลย โอ้ นี่ครับ คุณสามารถทำกับดักได้นะครับผม โดยซ่อนไว้ที่ตรงต้นไม้นะครับ อันนี้คือประตูนะครับ เลียนแบบต้นไม้นะครับโคตรเนียนนะครับ นี่นะครับ ประตูก็จะมีหลากหลายเลยนะครับ ให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถไปเลือกเล่นกันได้เลยนะครับ ซึ่งยังไม่หมดแค่นี้นะครับ ผมยังวางไม่หมดนะครับ ซึ่งมันจะมีอีกเยอะมากตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เยอะจริงๆนะครับ แล้วก็จะมี trapdoor ด้วยนะครับ นี่นะครับ trapdoor เนี่ยคือมันจะใช้ได้เป็นบางอันเนาะนะครับ เท่าที่ผมวางเนี่ยนะครับ คือใช้ได้นะครับ นี่ นี่ครับ อ่ะ แล้วก็มันจะมีที่ใช้ได้อีกเยอะนะครับ ผมยังวางไม่หมดนะครับ ก็ลองไปดูกันได้นะนะครับ แต่บางอันเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะครับ อย่างเช่นไอ้พวกเป็น trapdoor ใหม่อะไรเงี้ยนะครับ มันจะยังใช้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ โอเค นี่นะครับ นี่จะยังใช้ไม่ได้เนาะ แบบพวกของใหม่อะไรเงี้ยครับ แต่พวกของเก่าเนี่ยครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ นี่เลยนะครับผม คุณสามารถซ่อนทางลับแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ไปเอาของที่เราซ่อนไว้แบบนี้ได้ที่ใต้ดินนะ ซึ่งอันนี้นะครับจะเป็น trapdoor หินนะครับ stone นะครับ นี่นะครับ แทบสังเกตแบบไม่ออกเลยนะครับ ว่ามีประตูอยู่ตรงนั้นนะครับผม ก่อนที่เราจะ craft ประตูแบบนี้ได้นะครับ เราต้องมีกล่องเจ้านี่ก่อนนะครับ ซึ่งกล่องอันนี้นะครับ เราสามารถ craft ได้โดยใช้กล่อง craft นะครับ แล้วก็ไม้ stick นะครับ เดี๋ยวผม craft ให้ดูนะครับ อ่ะ เราต้องมีกล่อง craft ก่อนนะครับ อ่ะ แล้วก็ใช้ไม้ stick นะครับ ทำเป็นแบบนี้นะครับ จะได้กล่องที่เอาไว้ craft ประตูโดยเฉพาะนะครับผม นี่จะได้แบบนี้เลยนะครับ อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะ craft ประตูโชว์หนึ่งบานนะครับ นี่เลยปึ๊บ นี่ครับ ก็จะได้ประตูมาแล้วนะครับ เป็นประตูดินนะครับ ซึ่งเท่านี้นะครับ คุณผู้ชมเนี่ยก็สามารถไปสร้างบ้านได้เลยนะครับ แบบบ้านลับอะไรเงี้ย อ่ะ อย่างเช่นผมจะสร้างตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ให้เราเจาะปึ๊บปึ๊บ แล้วก็วางไว้ นี่นะครับ นี่ครับ คือเนียนมากนะครับ สังเกตแบบไม่ออกเลยเห็นปะว่ามีประตูอยู่นะครับ นี่ถ้าเราเปิดไปนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ครับ ประตูลับ โอเคนะครับผมก็สามารถเอาไว้แกล้งเพื่อนนะครับ หรือเอาไว้สร้างบ้านนะครับ ตามที่คุณผู้ชมชอบได้เลยนะครับ ผมก็ถ้าใครชอบนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ผมก็ลองเอา addon อันนี้นะครับ ไปเล่นกันดูแล้วกันนะครับ ผมผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ โอเคครับผมเจอใหม่ครั้งหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบาย